คำสาปเป็นจริง ทหารเขมรเริ่มถอย แม่ทัพใหม่สั่งลุย บุกเอาคืนตาควาย นักรบชุดดำรุกเงียบ เชือดเขมรคาที่ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เขมรเจอศึกหนักแน่ แม่ทัพกุ้งสั่งยึดฐานเขมรให้เกลี้ยง ทั้งสิบฐาน พร้อมดำเนินการเอาคืนปราสาทตาควาย มอบหน้าที่ให้แม่ทัพใหม่นักรบชุดดำ ผู้เคยพิชิตตาควาย มาคุมเอง เตรียมส่งรบพิเศษชุดดำอีกเพียบลงพื้นที่ตาควาย เชือดเขมรเงียบคาที่ โดยก็ถือว่ามีข่าวดีให้กับชาวไทยได้เห็นกันแล้ว หลังจากที่ปฏิบัติการรบระหว่างไทยเขมร ช่วงห้าวันที่ผ่านมา ไทยสามารถยึดคืนได้หลายพื้นที่ ยกเว้นปราสาทตาควาย เพราะเขมรส่งกำลังไว้หนาแน่น และอยู่บริเวณที่ได้เปรียบกว่าฝ่ายไทย แถมยังมีการวางทุ่นระเบิดไว้เพียบ เพื่อต้านทหารไทยบุกเข้าไป บวกกับเวลาการหยุดยิง และอีกไม่กี่วัน แม่ทัพกุ้งก็จะเกษียณ ก็เลยทำให้หลายคนต่างกังวลว่า ไทยจะสามารถยึดคืนปราสาทตาควายได้อย่างไร และเป็นไปได้ด้วยวิธีไหน หากหยุดยิงแล้ว และวันนี้เองพวกเราก็มีคำตอบมาแล้วนะคะ เพราะสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เอง ทางด้านคุณวาสนานานุ่วม ได้เผยทหารเขมรเริ่มถอย ทิ้งฐานที่มั่นชายแดนหลายจุด ทหารไทยใช้โอกาสทอง เข้าควบคุมได้มากกว่า ยี่สิบ พื้นที่ แง้มปราสาทตาควายได้คืนแน่ โดยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ต่อกับเรื่องทหารเขมรเริ่มทิ้งฐานที่มั่น ตามแนวชายแดนหลายจุด โดยเรื่องนี้คุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหาร ได้พูดไว้ว่า หลังจากการสู้รบกันมา ตอนนี้ฐานทหารเขมรเริ่มว่าง ฝั่งที่อยู่ติดกับไทย อยู่ดีๆเขาก็ถอยไปเอง ไม่ใช่ หนึ่งถึงสอง ฐานนะ แต่ว่าเป็นสิบฐานเลย โดยคุณวาสนานานุ่วมก็มองว่า อันนี้ก็สะท้อนว่าทหารเขมรห่วงเรื่องความไม่ปลอดภัย เพราะทหารไทยเอาจริง หลังจากแม่ทัพภาคที่สองประกาศว่า ถ้ารุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยให้ยิงได้เลย และอีกอย่างกรณีทหารบ้าน หรือทหารพื้นที่ของเขมร ยังมีความระทมใจ ที่ผู้นำ ไม่สนใจทั้งเรื่องทิ้งศพ เรื่องไม่จ่ายเงินเดือนสวัสดิการในช่วงสู้รบ ซึ่งมีผลต่อสภาพจิตใจมาก ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวก็ต้องปรบมือให้กับทหารไทยด้วย เพราะหลายจุดทหารไทยสังเกตการความเคลื่อนไหว ทหารเขมรว่าอยู่แบบถาวรไหม ซึ่งบางจุดให้อยู่กันไม่กี่คน แล้วทหารไทยใช้วิธีลาดตระเวนเข้าไป หากพบว่าทหารเขมรรอออกจากฐาน ทหารไทยก็จะเข้ายึดเลย แล้วมีการวางลวดหนาม พอทหารเขมรย้อนกลับมา ก็ขึ้นไม่ได้ โดยมันมีอยู่ฐานหนึ่ง ที่ผู้บังคับหน่วยทหารเขมร สั่งให้ทหารยิงแต่ทหารไม่ยิง เหมือนกับว่าเขาไม่อยากรบแล้ว และยังมีคลิปที่ทหารเขมร ตะโกนพูดคุยกับทหารไทยว่าไม่คิดถึงลูกคิดถึงเมียเลยหรือ เพราะพวกเขาอยากกลับบ้านกันแล้ว เพราะถ้าทหารไทยไม่กลับ พวกเขาก็ไม่ได้กลับบ้าน นอกจากนี้คุณวาสนานานุ่วมยังระบุว่าการที่ทหารเขมรถอยออกจากฐาน อาจเป็นการน้อยเนื้อต่ำใจผู้นำ ที่ดูแลแต่หน่วยบาร์บีคิว หรือเป็นวิธีถอยไปรวมกับทหารกลุ่มใหญ่ แล้วใช้วิธีลาดตระเวนแทนการอยู่ประจำฐาน แต่เมื่อทหารเขมรถอยออกไปทหารไทยก็เข้าลุกคืบเลย ซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่แนวชายแดนตั้งแต่เขาพระวิหารไปจนถึงพื้นที่ช่องบก ทหารไทยยึดคืนได้มากกว่าสิบพื้นที่ ซึ่งเรื่องนี้อยากให้เห็นว่าทหารไทยเรามองว่าดินแดนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทั้งนี้เนื่องจากว่าห้วงเวลานี้เราต้องหยุดยิงไม่อาจใช้กำลังหรือใช้อาวุธได้ แต่เราใช้สมอง เมื่อทหารเขมรปล่อยฐานว่าง ทหารไทยก็เข้ายึดแทน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าตรงไหนที่เป็นพื้นที่ของไทย หรือพื้นที่ทับซ้อน ถ้าทำได้ทหารไทยยึดทุกพื้นที่ เพราะฉะนั้นบริเวณปราสาทตาควายก็ไม่ต้องห่วง หากมีโอกาสที่จะยึดคืนเมื่อไหร่ หรือปะทะอีกรอบ เราก็เอาคืนแน่ และยิ่งกว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหม เป็นพลโทอดุลธรรมเจริญ อดีตแม่ทัพภาคที่สอง เคยบัญชาการรบบริเวณดังกล่าวมาเมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ และเป็นคนยึดปราสาทตาควายมาได้ตอนนั้นด้วย แบบนี้ก็สบายเลย และต่อมานะคะ ด้านพลโทบุญสิน ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่คุณวาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารเปิดเผยว่า ฐานทหารเขมรที่ติดแนวชายแดนไทยหลายแห่ง เริ่มว่างเปล่าเหมือนถูกถอนกำลังไปเอง เป็นสิบฐาน โดยแม่ทัพภาคที่สองก็ชี้แจงว่าการถอนกำลังดังกล่าวอาจมีหลายเหตุผล บางพื้นที่ทหารเขมรอาจรุกล้ำเข้ามาจึงถอยออกไป หรือบางแห่งเป็นหน้าผาที่ไม่มีประโยชน์ต่อการตั้งฐาน เมื่อเขาถอยทหารไทยก็ต้องรุกเข้าไปควบคุมพื้นที่เช่นเดิม นอกจากนี้ยังถามถึงกรณีที่เขมรถอนกำลัง เพราะแม่ทัพภาคที่สองเคยประกาศว่าหากรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย ก็ให้ยิงได้เลยหรือไม่ ด้านแม่ทัพภาคที่สองก็ยืนยันว่า ใช่ หากกล้ำเข้ามาก็ให้ยิงได้ทันที ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับปราสาทตาควาย ในตอนนี้เองก็เริ่มมีหวังขึ้นมากแล้ว หลังจากมีการรายงานด่วน ด่วนเลยนะคะว่า ตอนนี้เขากระโดงส่งด่วนพลโทอดุลขุนศึกตาควาย นั่งกลาโหมโดยวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขากระโดงส่งด่วนพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ นั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมประกบพลเอกณัฐพลสนามชัยหนึ่ง ตามคำขอรัฐพันลึกเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่สามขุนศึกต่อทอยี่สิบหก ยึดครองเก้าอี้แม่ทัพภาคที่สองแบบไร้รอยต่อจากอดุลบุญสินและวีรยุทธ์เนื่องจากอนุทินหนึ่งเป็นรัฐบาลเฉพาะการเพื่อการยุบสภาเลือกตั้งใหม่จึงมีการจัดสรรโควต้าให้แก่คนนอกพอประมาณอย่างกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ สนามชัยสองรัฐบาลแพทองธารก็ได้ขยับเป็นสนามชัยหนึ่ง รัฐบาลอนุทินตามคำร้องขอของลุงลุงในรัฐพันลึกดูเหมือนจะลงตัวแต่ไม่จบ เมื่อค่ายเขากระโดงส่งด่วนพลโทอดุลบุญธรรมเจริญอดีตแม่ทัพภาคที่สองเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมประกบบิ๊กเล็กซึ่งมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากอินฟูการเมืองจำนวนมากในประเด็นท่าทีไม่ทันเกมฝ่ายเขมรซึ่งพลโทอดุลเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบหกจปรรุ่นที่สามสิบเจ็ดรุ่นเดียวกับพลเอกพนาแคล้วปอด ถูกผู้บัญชาการทหารบกพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองและพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ ว่าที่แม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ โดยการที่แม่ทัพดุลเป็นเพื่อนนักศึกษาออฟอหกสิบเอ็ดเกี่ยวกับอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีนั้นยังไม่หนักแน่นเท่ากับพลโทอดุล เติบโตมาในร่มเงาค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก บ้านเขากระโดง ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ พลโทอดุลจึงคุ้นเคยกับบ้านใหญ่ชิดชอบมาตั้งแต่สมัยเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่ยี่สิบสาม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าค่ายเขากระโดง โดยปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลโทอดุลธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่สอง ได้ส่งไม้ต่อให้พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง คนที่สอง ของ ยี่สิบหก ตท และต่อไปปลายเดือนนี้พลโทวีรยุทธ์ ก็จะรับไม้ต่อจากพลโทบุญสิน เป็นแม่ทัพภาคที่สอง คนที่สาม ของตทยี่สิบหก โดยพลโทอดุล อดีตแม่ทัพภาคที่สอง คือผู้หวนคืนสนามรบไทยเขมรอีกครั้ง และอดีตพลโทอดุล ในวันที่นำนักรบชุดดำชิงปราสาทตาควาย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศึกชิงปราสาทตาควาย พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ อดีตแม่ทัพภาคที่สอง เป็นสุดยอดนักรบอีสานใต้ตัวจริง เคยนำทัพทหารบุรีรัมย์ สู้ศึกเขาพระวิหาร และเป็นผบ.นักรบดำทหารพราน ปกป้องอธิปไตยในสมรภูมิตาควาย และตาเมืองธม ช่วงการสู้รบชายแดนไทยเขมร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พลโทอดุล เป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สองร้อยสามสิบสี่ นำทหารเข้าสู้รบในพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหาร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม่ทัพดุลยังสวมบทนักรบชุดดำ เป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก อำเภอละหานทราย บุรีรัมย์ คุมพื้นที่แนวชายแดนด้านสุรินทร์ บุรีรัมย์ สมรภูมิรบที่นักรบชุดดำ ภายใต้การบังคับบัญชาจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต คือ สงคราม สิบสอง วัน ที่ปราสาทตาเมืองธม และปราสาทตาควาย โดยแม่ทัพดุลรับผิดชอบการรบช่วงชิงปราสาทตาควาย ได้วางแผนร่วมกับกำลังในแนวหน้า ทำการรบในระยะประชิดทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งการสู้รบครั้งนั้นส่งผลให้ทหารเขมรสูญเสียเป็นจำนวนมาก และสุดท้ายพลโทเจียมอน พลโทสไลและฮุนมาเน็ตจึงต้องขอเปิดการเจรจาขอหยุดยิง ปิดฉากสงครามไทยเขมรเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยังไงก็ขอฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสบ้านเมืองนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ